ก็ว่าแล้วทำไมหมูกรอบที่ร้านเรากรอบได้แค่ชั่วโมงเดียว พอเข้าสู่ชั่วโมงที่ 2 หนังก็เหี่ยว เหตุผลง่ายนิดเดียวครับ เพราะว่าเราทอดแค่รอบเดียวแล้วก็นำไปใช้เลย จริงๆ แล้วมันต้องทอดถึง 2 รอบเลยนะครับ ไม่มีใครแก่เกินเรียนอย่างแน่นอนครับ ในอดีตอะไรที่เราผิดพลาดเราก็แก้ไขให้มันดีขึ้นซะก็แค่นั้นเอง ทำหมูกรอบมาก็นานหลายปีไม่เลยรู้จริงๆ ว่าเราต้องทอดถึง 2 รอบ มาวันนี้รู้แล้วครับ จากที่เคยกรอบแค่ 1 ชั่วโมง ตอนนี้กรอบตลอดวันเลย หลังจากที่เราอบเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทอดด้วยน้ำมันเย็นครับ ใส่ลงไปได้เลย เราจะทอดครั้งแรกประมาณสัก 10 ถึง 15 นาที แล้วก็พักไว้ให้เย็นก่อน เดี๋ยวค่อยมารอทอดรอบ 2 เพื่อให้หนังกรอบ หลังจากที่เราพักไว้ให้เย็นแล้วประมาณสักครึ่งชั่วโมงหรือ 1 ชั่วโมงก็ยิ่งดี หลังจากนั้นก็ตัดตามรอยที่เราบั้งไว้ ตั้งน้ำมันใหม่ เปิดไฟแรงได้เลย ทอดไม่เกิน 5 นาทีนะครับ แค่นี้เพื่อนๆ ก็จะได้หมูกรอบที่กรอบนานตลอดวัน แบบนี้เลยครับ ถ้าวันไหนเราใช้ไม่หมดนะครับ เพื่อนๆ เก็บไว้ในช่องฟรีซได้เลย หลังจากนั้นก็เอาออกมาละลายน้ำแข็งครับ แล้วก็มาทอดซ้ำอีกรอบหนึ่งแบบนี้เลย เพื่อนๆ ก็จะได้หมูกรอบที่กรอบนานตลอดวัน แต่จริงๆ แล้วไม่แนะนำให้ทอดซ้ำหลายๆ รอบนะครับ เพราะว่าหมูกรอบของเราจะแข็งขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็รสชาติไม่ดีนะครับ